สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะมาอัปเดต TEEPUBLIC กันสักหน่อยนะคะ สินค้า POD ก็ต้องบอกว่าสำหรับส่วนตัวเลยนะคะ ไม่ได้เข้า TEEPUBLIC มานานมากนะคะ กลายเป็นว่าลืมรหัสผ่านเลยนะคะ ก็มาดูกัน โอเค ทีนี้เวลาคุณลืมรหัสผ่านสมมุติตอนจะล็อกอินใช่ไหมคะ ให้คุณคลิกตรงนี้ค่ะ เนี่ย คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็ใส่อีเมลของคุณเข้าไป แล้วก็กดส่งอีเมลที่คุณเคยลิงก์ไว้กับ TEEPUBLIC นะคะ แล้วก็ไปที่อีเมล นี่ค่ะมาแล้ว ก็มาคลิกคำว่า change password นะคะ ก็คือเปลี่ยน คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเขาก็จะมาที่หน้านี้ให้ใส่รหัสใหม่ แล้วก็ confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค พอเรียบร้อยแล้วก็กด submit กดส่งตรงนี้นะคะ นี่เข้าได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆ เดี๋ยวจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ